มาแล้วค่ะ น้องนกกระสา เขาหายหน้าจากแม่ชีไปสองสามวัน เขากลับมาอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แม่ชีอยู่อีกฝั่งแม่ชีนั่งอยู่ในกุฏ แต่น้องนกเนี่ย แกมาซุกไซทำความสะอาดตัวอยู่ฝั่งป่าไผ่ฝั่งโน้น ซึ่งปีที่แล้วแกเคยอยู่ประจำอยู่ แต่ปีนี้แกย้ายถิ่นที่อยู่อ่ะ แม่ชีมากลับมาตั้งเป็นสิบวันแล้วแกถึงเพิ่งโผล่มา แล้ววันเนี้ยแกก็โผล่มาอีก นั่น แกจะออกสีเทาๆนะคะ ขนน่ะ แล้วก็ตัวขนทางปีก ปีกข้างล่างตรงหางอ่ะ จะออกเป็นสีคล้ำๆอ่ะ เดี๋ยววันหลัง ถ้าเขามาใกล้ๆ จะถ่ายให้ดูอีกนะคะ วันนั้นเข้ามาอยู่สักใกล้เลยแหละ แล้วอยู่นานด้วย เมื่อสองสามวันที่แล้วอ่ะ แต่แม่ชีไม่ทันได้ถ่ายเขานี่แม่ชีนั่งอยู่ที่กุฏนะคะ แล้วก็เล็งถ่ายไปฝั่งโน้น อืม น่ารักจังเลยอ่ะ กระพือปีกขาเขาเป็นสีชมพูนะคะ แต่นกนกกระยางเมื่อวานเนี่ย ขาเขาดำ ตัวขาวสนิทแต่ขาดำ แต่นี่ตัวเขาสีเทาๆดำๆ แต่ขาขาว <laughs> อ้าปาก ดูแล้วก็มีความสุขดี ที่ป่าไผ่ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับบ่อปลา แม่ชีนั่งอยู่ในกุฏ อยู่ที่ระเบียงกุฏส่องเขา อยู่ในอิริยาบถสบายๆ เราเองยังจะเกร็งซะมากกว่าเขาอีก แทบจะไม่หายใจเลย เขาดูสบายๆ at ease นี่ไซปีกไซหาง ทำความสะอาดเนื้อตัว ดูเขาอ่อนโยนน่ารักมาก จริงแล้วถ้าทุกหนทุกแห่งในโลกนี้เต็มไปด้วยอภัยทานนะคะ ไม่จำเป็นว่าสิ่งมีชีวิตต้องเข้ามาอยู่ในวัด อยู่ที่ไหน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 ก็ได้ในโลกนี้ แต่คนเนี่ย ขาดความรับผิดชอบในเรื่องของชีวิตอื่น เมื่อตอนที่แม่ชีย้ายไปอยู่ชนนิเวศใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นเรียนจบใหม่ๆ เห็นนกเขา ซึ่งเคยเห็นแต่อยู่ในกรงที่บ้านเพชรบุรีอ่ะ แต่ที่ชนนิเวศน่ะ ใน ในซอยบ้านที่แม่ชีอยู่อะนะ เห็นนกเขาก็เดินกัน ตาม ถนนซอย แล้วมีเจ้าเด็ก เป็นเหมือนเด็กพม่านะคะ พูดยังไม่ชัดเลย พวกพม่านะ ไล่ยิงนกน่ะ นกเขาด้วยนะ เป็นนกเขาชวา สวยใช่ แม่ชีก็บอกยิงได้ไง นกเขามีเจ้าของนะเขาปล่อยมาแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับเข้าไปเดี๋ยวเหอะเจ้าของเขาฟ้องตำรวจ เจ้าเด็กพวกนั้นยังรู้มากสักกว่าแม่ชีบอก เหรอใครเป็นเจ้าของ เหรอใครใครเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกเรานึกว่าที่เขา เดินสบายๆจิกโน่นจิกนี่ เขาเจ้าของเขาปล่อยออกมาแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับเข้ากรงไปตามเดิมเพราะเราเคยเห็นแต่อยู่ในกรงที่บ้านคุณปู่ที่เพชรบุรีคุณปู่จับมาเป็นนกเขาใหญ่อะ เขาจะขันเสียงกรุกกรุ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 คุณปู่ก็จะไป แอะแอะแอะให้เขาขันอะไรอย่างเงี้ย เราเคยเห็นแต่ภาพอย่างนั้น เราไม่เคยเห็นเขาอยู่สบายๆ ตามธรรมชาติ ทั้งๆที่ที่นั่นก็ไม่ใช่ธรรมชาติ เพราะมันเป็นหมู่บ้านจัดสรร นี่ค่ะ แอบส่องนก เขาก็ยังอยู่ในอิริยาบถ at ease สบายๆ เสียงจะไปจิบจิบจิบนี่ไม่ใช่เสียงเขานะคะ ส่วนมากจะเป็นเสียงเจ้านกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่านั่นแหละ <laughs> แม่ชียังไม่เคยได้ยินเสียงนกกระสานกกระยางเลยแหละ แต่นกกระปูดมีนะ เสียงปุ๊ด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 นะเสียงกระแตแต่แวดก็กระแตแต่แต่แต่แวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือนกกางเขนก็จี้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  แต่นกกระสานกกระยางยังไม่เคยได้ยินเสียงเขานะคะ ดูสงบเคร่งขรึมสำรวมมากเลย ค่ะ ถ่ายพอให้ดูกัน พอชื่นอกชื่นใจแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาอิริยาบถอื่นมาให้ดูกันอีก วันนี้สวัสดีค่ะ